ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมแบงค์ใจเช่นเคยนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับสมาร์ทโฟนรุ่น realme 12 Pro Plus 5G นะครับก็เป็นรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวานนะครับแล้วก็คลิปเนี่ยลงวันที่ 22 เปิดตัววันที่ 21 นะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยหล่อเท่มากๆนะครับกับราคาที่เขาได้เนี่ยผมถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับด้วยหลายอย่างที่เขาได้ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นกันที่หน้าจอนะครับหน้าจอเนี่ยเป็น AMOLED ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้วความละเอียดเป็น Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz นะครับ CPU นะครับเป็น Snapdragon 7s Gen 2 นะครับตัวที่ผมถืออยู่หรือว่าหยิบมาในตอนนี้นะครับคือรุ่น RAM 12 ROM 512 นะครับแบตเตอรี่ 5,000 พร้อมด้วย fast charge 67 วัตต์นะครับถ้าเกิดคุณซื้อในรุ่น RAM 8 ROM 256 นะครับราคาจะอยู่ที่ 13,999 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดตัวที่อยู่ในมือผม RAM 12 ROM 512 เนี่ยราคาอยู่ที่ 16,999 บาทนะครับซึ่งเพิ่งวางขายได้ประมาณวันหนึ่งนะครับจะคุ้มไม่คุ้มก็ดูตรงนี้แหละครับผมว่ายังไงก็เกินคุ้มมากๆเพราะว่านอกจากดีไซน์ที่คุณจะได้นะครับคุณยังได้ CPU ที่มั่นใจได้เลยว่าเล่นเกมได้ค่อนข้างดีอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าในการเล่นเกมมันจะดีอย่างที่ผมพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องไปดูกันในเกมนะครับผมเนี่ยได้ทำการ test เกมให้ทุกท่านได้ดูกันมากมายก่ายกองแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะไปดูเกมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจผมแบงค์ Game Jaa ทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับใครที่พร้อมไปดูเกมแล้วก็ไปดูกันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราเกม ROV เรียบร้อยนะครับผมกราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิกสูงมากนะครับแล้วก็ frame rate เป็น 60 เฟรมมารอดูกันนะครับว่าในเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างทิ้งเลนไปเลยนะครับนี่แน่ ครับเลยครับ แล้วยังไงอ่ะตายนะเนี่ย โอเคนี่ครับสไลด์ไปเรียบร้อยตายนะครับเอาดิมาข้างๆได้เอาแล้วได้ครับผม เอาแล้วครับ โอ้โหจังหวะนี้ตายสองสยองเมืองยิ้มครับผม ตายครับไม่มีใครให้แลกเลือดด้วยเรียบร้อย ไม่มีใครให้แลกเลือดไง ฮึบนี่ครับสวยมากซับทำสวยซับทำดีมาก ฮึบ ตายครับโอ้ตายหมดซับแม่งเล่นสวยจัดช็อตนี้ไถสวยจริงครับ โอ้ได้ของดี รวมขั้นสูง <laughs> ยังไงครับตายนะ นี่ครับ รวมขั้นสูงครับชาร์จครับยิงปังเรียบร้อยที่หน้ามัน วิ่งกันนัวจัดโอเคเทล1ครับผม2ครับผม3ครับผม4ครับผม ไอ้ห่าโอ้โห ไม่มีสวยครับ ตายครับ มายังไง ยังไงล่ะน้อง ฮึบ ฮึบเรียบร้อยนะ เรียบร้อยตายครับ ยังไงต่อแล้วยังไงต่อล่ะทีนี้แล้วยังไงต่อล่ะทีนี้ แล้วยังไงต่อล่ะทีนี้ เอาดิ เจ้าโรมขั้นสูงโอเค โรมขั้นสูงกูไปอีกแล้ว ตายฟรีๆไปฮะ ตายครับวีระ มาครับมาต่อ โรม <laughs> ผมบอกแล้วว่าต้องมีคนคิดแบบผมโรมขั้นสูง ตายครับผม ฮึบ ฮึบเรียบร้อยนะ ตายเรียบร้อยครับผมบอกแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยครับอีกตัวนึงตายเราก็ตายด้วย โอเคตายสวยเลยอย่างนี้ ตายครับ <laughs> นอกจากช็อตนี้ ได้อยู่ แล้วยังไงต่อทีนี้แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อเพราะรวมขั้นสูง ตายซะเรียบร้อยครับช็อตนี้สวยงามมาก แต่ว่าไม่ไหวไอ้เทลไอ้บ้ายิงแรงเกิน แล้วต่อเจ็บด้วยนะ ตายไม่ถึงถึงแล้วตายซะ เชื่อแค่โรมขั้นสูงกูเข้าให้ถึงอ่ะ ไปโรม สวยครับมึงสวยแล้วครับโอ้โหตายซะตายซะ กูเอาหมดอ่ะจอนนี้ ตายซะมึงด้วยอีกตัวหนึ่ง ยังไงดูดเลือดเหรอดูดเลือดเหรอดูดเลือดเหรอมาแล้วครับเรียวมาเรียว เรียบร้อยครับผมโอ้โหนานมากครับเจอพี่โรมขั้นสูง มาสรุปฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม ROV ว่าเล่นเป็นไงบ้างนะครับโดยรวมเล่นได้ลื่นๆนะครับทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับซึ่งตอนที่เราไปเล่นแบบ test มาก่อนหน้านี้ตอนที่ไม่ได้อัดคลิปนะครับก็เล่นได้ลื่นประมาณนี้เลยนะครับตัว frame rate จะอยู่ที่ประมาณ 60 61 ตลอดเวลาแต่ว่าถ้าเกิดเราอัดหน้าจอปุ๊บนะครับตัว frame rate มันจะเหลือประมาณสัก 59 60 นะครับก็เป็นปกตินะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือตอนในจังหวะที่อัดหน้าจอนะครับมันจะมี fight ใหญ่ให้ทุกคนได้เห็นแบบเยอะมากๆนะครับแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเข้า fight ใหญ่ๆจริงๆเนี่ยมันทำได้ดีมากนะครับภาพก็ยังลื่นอยู่ปรับกราฟิกเป็นสูงมากด้วยมันก็เลยตอบสนองได้ดีมากสำหรับผมเล่นไปนานๆก็ไม่กระตุกด้วยนะครับในเกม3เกม4หรือว่า 40-50 นาทีเล่นได้สบายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคะแนนถ้าเกิดเต็ม5ไปเลย5คะแนนเต็มครับรายละเอียดหน้าจอสวยนะครับหน้าจอใหญ่มากนะครับเวลา touch เนี่ยมันดูง่ายมากนะครับเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีนะครับตอบสนองดีเล่นตัวพลิ้วกดส skill ได้สบายบือดือโบนะครับเรื่องของเสียงเนี่ยเปิดประมาณ 50-60% เสียงดังมากเอาจริงๆดังจริงๆแล้วเสียงดีมีมิติด้วยนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับคือการอัดหน้าจอไปด้วยเลยไปด้วยก็ทำได้ดีนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลย โอเคครับเราอยู่ในเกม PUBG Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกนะครับที่ผมปรับผมเปิดให้ดูดีกว่าครับกราฟิกสูงสุดคือ HDR HD นะครับ frame rate เป็นสูงสุดแต่ว่าผมปรับเป็นลื่นไหลเพราะว่าลองไปเล่นมาจริงๆแล้วลื่นไหลดูคนง่ายกว่านะครับเสียงปรับเป็น Ultra ครับคุณผู้ชมขอมานี่ไงปรับให้ดูเลยลงกิจกรรมนะ ปืนที่มันควรจะมีอ่ะมันใช้ไม่ได้พูดแค่นี้แหละ นี่นะครับ ยิงไหมครับ ยิงไหมครับ ล้มยิงครับ โอ้โหกระสุนหมด ยิงไหมฮะ มีคนยิงมาจากข้างหลังครับไปก่อน เรียบร้อยครับจูเนียร์ ไอ้น้อง
I need consumables.
ชุบก่อน เอ้ยยิงมันทิ้งดีก่อน ยิงไปซะ นี่ครับปาดักไว้ก่อน ปาดักไว้ก่อน ยิงครับ
Please recall me.
เจอนะ โอเคจูเนียร์ตัวเดิมเลยครับ โอเคครับเขาไม่มีโอกาสแล้ว โอเคครับแม่นเกิน โอเคครับ แม่นนะ นี่ครับ เพราะเราเจอไง ไอ้ เราอะเจอตัวนั้นไงแล้วเราอะโอ้โห สบาย <laughs> เฮ้ย ดีไหมครับ ดีไหมครับเม็ดสุดท้ายพอดีครับ ล้มไปหมดครับ3ตัว ล้มครับ โอ้ยเจอพอดี กูเจอพอดี ไอ้บ้าโอเคแต่ว่าทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วนะว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคครับก็มาเดี๋ยวสรุปฟังเลยดีกว่าว่าเกม PUBG เล่นเป็นไงบ้างโดยรวมเล่นได้เรื่อยๆเลยนะครับทางการอ่านหน้าจอและไม่อ่านหน้าจอนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยว่าภาพมันสวยมันลื่นมันดูดีมันดู smooth นะครับซึ่งมันปรับกราฟิกได้แบบโอเคมากแล้วสำหรับผมนะครับในกราฟิกลื่นไหลแล้วก็ frame rate 60เนี่ยผมว่าเป็นค่าที่แบบเล่นได้ลื่นมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคะแนนเต็ม5ไปเลย5คะแนนเต็มนะครับแต่สิ่งที่ดีไปกว่าเรื่องความลื่นคือเรื่องของขนาดหน้าจอหน้าจอเนี่ยใหญ่มากนะครับเวลาเล่นเวลามองคนแล้วหน้าจอมันสว่างด้วยนะครับมองคนง่ายมองละเอียดหน้าจอใหญ่เล่นง่ายนะครับวางปุ่มเปิมต่างๆได้ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนได้เห็นว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยหน้าจอมันใหญ่มันทำให้แบบเราโฟกัสคนได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองนะครับ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีนะครับในการใช้งานปืนการคุมปืนระยะกลางระยะใกล้ระยะไกลนะครับก็ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วว่า red dot ระยะไกลเนี่ยคุมปืนได้ค่อนข้างนิ่งมากเลยสำหรับผมนะครับแล้วก็การใช้งาน multi-touch การกดเร็วๆตอบสนองได้ดีอยู่แล้วนะครับเรื่องของ gyroscope เนี่ยผมว่าดีแต่ว่าในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าการ balance gyroscope เนี่ยมันค่อนข้างยากนิดหน่อยตรงที่แบบโมดูลกล้องมันใหญ่นะครับทำให้แบบเวลาเราจับถืออยู่เนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเอียงไปทางฝั่งซ้ายมากกว่านะครับจะต้อง balance มันดีๆนะครับเรื่องของเสียงอันนี้ขอชื่นชมเลยครับเสียงดีมากนะครับแยกซ้ายแยกขวาได้ชัดรัศมีใกล้ไกลเนี่ยผมว่าแยกได้ค่อนข้างละเอียดสำหรับผมเรื่องสุดท้ายนะครับอัดหน้าจอไปด้วยเล่นไปด้วยก็ทำได้ดีสรุปในเกมนี้เล่นได้สบายลื่นๆหายห่วงนะครับอัดหน้าจอทำคอนเทนต์ได้สบายหรือจะไม่อัดหน้าจอเลยก็เล่นได้หายห่วงอยู่แล้วครับเราไปเจอเกมต่อไปครับโอเคครับตอนนี้ในเกม Dead by Daylight Mobile เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับคือกราฟิกสูงนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็น60 เฟรมมารอดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ยังนะยังนะลุงนะ ยังนะลุงนะ ยังนะลุงนะ เอ้าแล้วไม่สนใจกูด้วย เล็งแล้วก็ยิงนะ แน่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  วิ่งจู๊ไปก่อนครับ ยังนะลุงนะ ลุงยังอ่อนในน้อง แค่นี้ก็หลุดแล้ว มาครับลุงไอ้ติด ลงมาแล้วครับ พับไม้ใส่หน้าลุงแอบก่อนนิดนึง ลุงหายอีกแล้วลุงอยู่นี่นะ ยังก่อน ยังก่อนลุงยังก่อน ตามมาดิ ตามมาตามมา เฮ้ยเฮ้ย เราเจอกันครึ่งทางก็พอนะลุงนะ เรียบร้อยครับลุงเข้าวังวนกูแล้ว วังวนจูกูแล้ว ของแท้เลยอันเนี้ย ลุงไปแล้วครับลุงบอกไม่เล่นแล้วครับผมก็ไม่อยากเล่นกับลุงแล้วครับ โอ้10 กว่านาทีครับรอบนี้นานอยู่นะ ฟึบ โอเคไปเกมมาก็สรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม Dead by Daylight Mobile ว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมเล่นได้ลื่นนะครับในการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับแต่ว่าไม่ได้ลื่นปืนสกือการขนาดนั้นซึ่ง frame rate ทุกคนก็น่าจะได้เห็นอยู่แล้วนะว่าเฉลี่ยและเบ็ดเสร็จโดยรวมเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก 38 ซึ่งในตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันกระตุกมากขนาดนั้นนะครับด้วย movement ที่มันดูลื่นนะครับแต่ว่ามันจะกระตุกบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับที่เรารู้สึกได้เลยว่ามันหยุดค้างไปเลยนะครับซึ่งก็มีไม่บ่อยนะครับแต่ว่าในตอนที่เราไม่ได้อัดหน้าจอเนี่ยมันเล่นได้ลื่นกว่านี้อยู่แล้วอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้นะครับถ้าเกิดในกราฟิกสูงเนี่ยผมอาจจะให้สักประมาณ4คะแนนเต็ม5นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปรับกราฟิกเป็นกลางหรือต่ำนะครับเอาไปเลย5คะแนนเต็มครับทำได้ดีมากนะครับส่วนรายละเอียดเกมอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับสวยมากสีสันหน้าจอสดมากนะครับทำให้แบบดูรายละเอียดไปในเกมได้ดีเลยนะครับก็อย่างที่เขาบอกว่าหน้าจอของเขาเนี่ยมันสวยสุดยอดอยู่แล้วนะครับ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีนะครับการกด skill check การจู๊การปั่นเครื่องการกดกระโดดอะไรพวกนี้เนี่ยตอบสนองได้ดีและไวอยู่แล้วนะครับมีความ delay แค่เพียงเล็กน้อยในการกด skill check นะครับเรื่องของเสียงนะครับเปิดประมาณ 60% เสียงดังฟังชัดอยู่นะก็โอเคเลยแหละก็หึมเลยแหละนะครับสุดท้ายอ่ะหน้าจอไปด้วยเรื่อยๆก็ทำได้ดีนะครับเดี๋ยวเราเจอกันต่อไปครับโอเคครับตอนนี้เราเกม eFootball 2024 เรียบร้อยนะครับก็กราฟิกสูงนะครับ frame rate เป็น 60 เฟรมมาเล่นกันเลย โคปง เมเรส นี่ครับช็อตนี้ต้องสวยแล้วตรงนี้พลิกตัวส่งลงมาข้างล่าง ไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาอีกไม่ล้ำหน้ายิงเรียบร้อย เขาส่งกันระยะสั้นกูไม่อยากพากอ่ะกูเหนื่อย เหนื่อยฟรีเลย ส่งครับ ส่งครับ นี่ครับ ยิงครับโอเคเฮ้ยแต่อย่างนี้ง่าย เอาแล้วหลุดแล้วอย่างนี้ จิ้มไป <laughs> ส่งครับเรียบร้อย แล้วส่งให้ใครนะ เราส่งให้ใครนะเมื่อกี้โอเค นี่อันนี้คือส่งแบบขั้นเทพนะยิงครับ เฮ้ยมันล็อกได้ว่ะเฮ้ย เชื่อไหมพี่โดยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย ให้พี่โดยิงหน่อยไหม จับบอลครับยิง จับบอลได้ครับ ไหลไปที่บางกอกครับ เอ้ย นี่ครับส่งบอลมาข้างหลังครับยิงแล้วครับ นี่ครับยังส่งได้อยู่ เราเลือกตัวล่างนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ส่งยาวให้โดครับนี่ติดอีกโอ้ มาครับคริสติโน่จับบอลครับยิง ยาวกว่าย่อมได้เปรียบนี่ครับส่งมาข้างบน ไหลลงมาจากบอลคริสติโน่พลิกตัวลงมาไหลมาให้กับใครเนี่ยมึงใครแล้วก็ยิงได้ <laughs> น่าจะได้เห็นแล้วว่า frame rate เฉลี่ยโดยรวมเป็นยังไงบ้างนะครับก็สรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม eFootball 2024 เล่นเป็นไงบ้างนะครับโดยรวมนะครับเล่นได้ลื่นๆเลยทั้งการอัดหน้าจอและไม่อัดหน้าจอนะครับ frame rate เฉลี่ยส่วนใหญ่นะครับอยู่ที่ประมาณหลัก 50 ขึ้นไปนะครับแต่มันจะมีบ้างที่ frame rate มันลดนะครับในจังหวะที่เป็นจังหวะ cut จังหวะกำลังจะเข้าเกมพวกนี้นะครับซึ่งมันเป็นปกติของเกมนี้นะต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคะแนนถ้าเกิดเต็ม5ไปเลย5คะแนนเต็มครับทำได้ดีมากๆส่วนเรื่องอื่นทำได้ดีเช่นกันนะครับรายละเอียดสวยสีสันหน้าจอสวยนะครับการ render ฉากการ render คนเนียนกริบผมบอกเลยว่าสวยมากภาพตัวละครหน้าชัดมากๆนะครับเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีครับการจ่ายบอลส่งบอลเล่นบอลทุกอย่างตอบสนองได้ดีหมดเลยนะครับเรื่องของเสียงเปิดประมาณ 50% เสียงดังมากสุดท้ายอัดหน้าจอไปด้วยเลยไปด้วยก็ทำได้ดีครับเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยโอเคครับตอนนี้เราอยู่เกม Call of Duty Warzone นะครับซึ่งเป็นเกมใหม่นะครับแล้วก็เกมเนี่ยเปิดตัววันเดียวกันเลยกับที่ realme เปิดตัวนะครับผมเลยอ่ะไหนๆก็มีเวลาช่วงหนึ่งผมก็เลยมาลองเล่นให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกราฟิกนะครับที่ผมปรับคือกราฟิกสูงนะครับแล้วก็ frame rate เนี่ยเป็นไม่จำกัดนะครับก็มารอดูจริงๆนะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าไม่ต้องตกใจนะครับว่า frame rate มันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเป็นเกมเปิดใหม่ โอ้โห เป้าอย่างเหินครับ แป๊บนึงไอ้น้อง ยิงไปก่อนนะครับเหมือนจะมี2ตัวเมื่อกี้ ยิงไปก่อนนะครับ เกมนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไม่ยิงมันทิ้งเลยมันจะมีโอกาสลุกขึ้นมายิงเราได้นะ ผมจำได้แล้ว โอเคยิงทิ้งไป ยิงไปก่อนครับยิงไปก่อนครับโอเคครับล้มหนึ่ง ยิงไปก่อน โอ้โห ยิงมาแล้วนะครับ ยิงไปครับ ตายแน่มึงอะ เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวผมลองเล่นอย่างนี้ไปก่อนนะ เนี่ย แล้วบางครั้งมันกดติดนะ ยากเลยนะเล่นกับเรายากเลยนะน้อง ยากเลยนะ โอ้โห ปืนกูกระสุนเท่าไหร่วะเนี่ย ยังไงโอ้โห ตามมาแล้วนะ ยิงไปก่อนครับ เออ เอาดิ นั่งแอบไปครับ จริงดิไม่เจ็บเลยเหรอ ยิงซ้ำไปก่อนครับเดี๋ยวมันลุกขึ้นมาได้ นี่ไง โอ้ปืนบ้าอะไรเนี่ยยิงเป็นชุด เบิร์ดเป็นชุด โอ้โหโอเค โอเคครับได้อยู่นะโอ้แต่ว่าจังหวะชนกันแบบกระตุกมากเลย อย่าคิดว่าจะรอดนะผมยิงตายผมบอกเลย ยิงมาแล้วครับ ทำไมมันโผล่หัวมานิดนึง เอาดิเอาดิมึง เอาดิมึง มันไม่ตายจริงๆนะเว้ยเกมนี้ดูดิ เออเอาดิมึงเอาดิมึงกูยิงไปเยอะมากเลยเมื่อกี้ ลุกขึ้นมาดิลุกขึ้นมาดิ ผมอะไม่อยากจะบอกเลยว่ามันอยู่ข้างบนเนี่ยผมเห็นแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ข้างบนตรงเนี้ย เนาะ ไม่ไหวว่ะไม่ไหวมันแหลกมากจริงๆมาสรุปให้ฟังเลยดีกว่าสำหรับเกม Warframe ว่าเล่นเป็นไงบ้างโดยรวมเล่นได้นะครับในตอนนี้แต่ว่ายังไม่ได้ลื่นมากต้องขอบอกไว้ก่อนว่าเกมแม่งใหม่จัดนะครับเพราะว่ามันเปิดตัวมาเมื่อวานนะครับแต่ว่าคลิปที่ลงเนี่ยลงวันที่22เปิดตัว21เปิดตัวพร้อมมาเลยกับ realme 12 Pro Plus ที่ผมกำลัง test อยู่ตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะครับเพียงแค่รูปแบบเกมที่ทุกคนได้เห็นว่ามันเป็นยังไงนะครับในอนาคตถ้าเกิดมีโอกาสดีๆกับรุ่นนี้อีกเนี่ยผมจะลองมาทำให้ทุกคนได้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปเจอเกมสุดท้ายเลยดีกว่าไปโอเคครับเราอยู่ในเกม Genshin Impact เรียบร้อยนะครับกราฟิกที่ผมปรับเปิดให้ดูดีกว่านี่คือกราฟิกกลางนะครับหรือว่าเป็นค่าเริ่มต้นของเขานะครับแล้วก็ frame rate เป็น60 เฟรมแต่ว่าเราอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ frame rate ก็เลยเหลืออยู่ที่ประมาณนี้นะครับลองกดหยุดอัดหน้าจอดูนะเพราะ frame rate มันไม่ขึ้นแล้วครับลองปรับต่ำดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรีเกมแป๊บนึงเรียกลงมาครับธาตุไฟลงมาอย่างนี้ผมสวยหวานหมูหวานเจี๊ยบโอ้โหสายฟ้าก็มาไง แล้วสายฟ้าก็มาไงนี่แน่ติดสถานะต้านทานไปเลยงั้นเราตีสดไปเลยกัน ตีสดไปเลยแล้วกันอย่าไปกลัวอะไร นี่แน่หลบทุกออกดอกดอกดอกโอเคครับตุ้ม ยิงใหญ่เลยครับยิงใหญ่เลยครับ โอ้โหสู้ยากเลยครับถ้าเป็นสลามไฟอย่างนี้ตายซะ น้ำ โอเคไฟติดสถานะ overload ซะ นี่แน่โอ้โหพวกนี้มันเป็นสายฟ้าบ่อยจัง ตายซะ นี่แน่เฉือนไฟเข้าไปติดสถานะอะไรก็ช่างมันมาครับ มาครับดูดอนุธาตุอย่างเดียวครับเรียบร้อยครับ โผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาครับโผล่ขึ้นมาครับผม หมุนก็มาครับผม อย่าเพิ่งหนีไปไหนอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะขอก่อน ตำแหน่งมันแปลกๆไปนิดนึงนี่แน่ตีไป โอ้ยพลาด เอาดิ เอาดิเอาดิอย่างนี้เอาดิเอาดิอย่างนี้เอาดิ ผมไม่กล้าขึ้นมาแล้วล่ะโอ้บัฟโล่เลยอย่างนี้ พ่อหนุ่มยังไง ตายซะป้าบเรียบร้อยครับหนี มันหนีเก่งจริงๆเว้ยไอ้ตัวนี้นี่แน่ตีต่อครับ สายฟ้าต้องทำงานบ้างแล้วจะครบแล้วนะมึงโดนแน่20,000 กว่าไม่คุ้มไม่คุ้มอะไรเลย ฮึบ หายยัง นี่ครับบัฟโลลงมาครับผมเบนเนตลงมาตีไฟครับแล้วก็ตีเข้าไปครับลงมาอีกตีเข้าไปอีกครับ ลงมายากจริงๆนะมึงเนี่ยไรเดนเนี่ย ชาร์จตีเข้าไปครับผมตีไปต่อเนื่องครับนี่หางสะบัดเลยตีหางสายเลยนี่แน่โอ้โหแล้วจังหวะนี้อันติไม่มาปัญญาไม่เกิดนี่แน่เฉือนหน้าไปเอาดิ เอาดิเก็บอนุธาตุครบได้แล้วมั้งคุณแม่ อันนี้อันติลงไป ขอตีทีนึงมาเก็บธาตุก่อนจังหวะนี้แหละครับ ต้องจังหวะนี้แล้วต้องจังหวะนี้เท่านั้น โอ้โหแล้วมุดไงแต่ก็โดนอยู่นะฮึบ นี่แน่เรียบร้อยโอเคครับขออีกตัวหนึ่ง แล้วใครจะสนล่ะครับ โอเคครับผม อ้อมข้างลงข้างหลังอะไรเต็มไปหมดนี่แน่ตีไปต่อครับตีไปต่อครับลงมาแล้วก็ บับโล่เลยครับรออะไรอ่ะ โล่เราเยอะอยู่แล้วตีเข้าไปครับไอ้น้อง หลบได้ครับไอ้น้องตีไปครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่แน่อย่าหนีไปไหนนะอย่าหนีไปไหนนะน้องนะ อย่าหนีไปไหนนะ ตีพลาดมั่วมั่วซั่วถั่วเขียวเลยอย่าหนีไปไหนนะไอ้น้องนี่แน่ปาดเข้าไปก่อนหนึ่ง step โอเค ปาดแพทเขาให้อีกทีนึง เอาแล้วไม่เป็นไรไม่กลัวไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น ลงไปก่อนคู่ปรับตลอดกาลของเราคู่ปรับตลอดกาลของเรา คู่ปรับตลอดกาลของข้า เน็ตกากแน่เลยครับจังหวะนี้เพราะว่ามันเปลี่ยนตัวละครยากเย็นเหลือเกิน บัฟโล่ดิครับรออะไรอ่ะเอ้าแล้วยังไงแล้วยังไงพ่อหนุ่มแล้วยังไงต่อยังไงต่อเจ็บนั่นน่ะยังไงต่อเจ็บนั่นน่ะยังไงต่อหลบได้ไหมหลบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ มากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวก็เรียกแม่ลงมาเขาปาดแพทเขาให้เป็นยังไงหลบไม่ได้ก็ช่างมันนะครับจังหวะนี้ อยู่นู่นนะอยู่ไกลนะอยู่ไกลนะโอ้ย หงุดหงิดเว้ย มันจะน้ำแข็งบ้าบออะไรนักหนาแล้ว แล้วตัวละครมึงจะเปลี่ยนยากอะไรนักหนาเน็ตอะโหล เอาอีกกูเอาอีกกูย้ำจัดอะย้ำจัดอะมึงทำบ้าอะไร ทำบ้าอะไรฮะอันตีหมดนะครับตอนนี้มันตายแล้วนะมันตายแล้วนะ กูเอากูซ้ำอ่ะ <laughs> ก็ทุกคนน่าจะได้เห็นอยู่แล้วนะครับว่าในตอนที่เล่นปกติเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมสรุปซ้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้างโดยรวมเล่นได้ลื่นนะครับแต่ว่าเป็นลื่นในการปรับกราฟิกเป็นต่ำนะครับแล้วก็ frame rate เป็น 60 ซึ่ง frame rate จริงๆจะอยู่ที่ประมาณ 40 กว่านะครับแล้วก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดเรากดอัดหน้าจอปุ๊บนะครับตัว frame rate มันจะลดลงไปเหลือ 30 กว่าทันทีเลยนะครับคะแนนถ้าเกิดเต็ม5นะครับในการเล่นแบบปกติไม่อัดหน้าจอเนี่ยผมอาจจะให้สักประมาณ 4 คะแนนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอัดหน้าจอเนี่ยผมอาจจะให้สักประมาณ 3 คะแนนเพราะว่าถ้าเราเทียบกับ rate ราคาและความคุ้มค่าแล้วเนี่ยผมว่ามันมีตัวที่ราคาประมาณนี้เนี่ยเล่นเกม Genshin ได้ค่อนข้างดีแล้วก็โอเคกว่านี้อยู่ทั้งอัดและไม่อัดหน้าจอนั่นเองนะครับส่วนเรื่องอื่นทำได้ดีอย่างที่ผมบอกครับรายละเอียดหน้าจอสวยสีสันหน้าจอสวยนะครับเรื่องของ feeling การ touch ต่างๆทำได้ดีนะครับแต่ว่าผมว่าตำแหน่งปุ่มมันตกลงมานิดหน่อยนะครับทำให้แบบเวลากดมันจะลั่นได้แบบไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือว่ามันเผลอไปโดนเองนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ดูกันเรียบร้อยนะครับสังเกตได้เลยว่าในเกมบ้านๆเกมปกติทั่วไปอย่าง ROV PUBG เนี่ยเกมพวกนี้เนี่ยเล่นได้สบายบือดือโบมากๆครับหรือรวมไปถึงเกม Dead by Daylight หรือ eFootball นะครับถ้าเกิดเราปรับกราฟิกที่มันพอเหมาะของมันเนี่ยมันก็จะเล่นได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ว่าพอเราลองมาเล่นในเกมใหม่ๆอย่าง Call of Duty Warzone ที่เพิ่งเปิดตัวไปหรือว่าเกม Genshin Impact นะครับก็ปรากฏว่ามันก็ยังคงเล่นได้อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับไม่ได้ดีเวอร์มากๆนะครับถ้าเกิดเทียบกับ rate ราคาเรื่องการเล่นเกมอย่างเดียวนะครับผมว่ายังมีในหลายๆรุ่นที่เล่นเกมหนักๆอย่างพวกนี้ได้อยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นปัญหาอะไรเลยเพราะว่าน้องเขาก็ดีแล้วสำหรับผมว่าอย่างนั้นนะครับแต่หลายคนฟังมาถึงตรงนี้อยากรู้เรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ความร้อนว่าเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับเริ่มกันที่แบตเตอรี่นะครับในระยะเวลา1ชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่เนี่ยลดไป 14% ถ้าเกิดคุณเล่นแค่เกม ROV อย่างเดียวใน 1 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณมาเล่นเกมสักแบบPUBG Mobile ที่ปรับกราฟิกปรับ frame rate ได้ค่อนข้างสูงนะครับมันก็จะลดไปประมาณ 18-20% ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่ดีนะครับส่วนเรื่องของความร้อนนะครับในระยะเวลา 1 ชั่วโมงเนี่ยขึ้นมา 13 องศานะครับวัดได้สูงสุดอยู่ที่ 42.9 องศาในเกม Genshin Impact นะครับถือว่าไม่ได้ร้อนมากนะครับการจัดการความร้อนดีนะครับโดยวัสดุด้วยดีไซน์รวมไปถึงการจัดการระบบของเขาเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างดีนะครับระบายความร้อนไวด้วยนะครับก็นี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดของการ test เกมให้ทุกท่านได้ดูนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องเกมมากแต่ว่าเขาอาจจะเน้นเรื่องการถ่ายรูปเรื่องของดีไซน์เรื่องการถ่ายวิดีโอนะครับในการเล่นเกมในรุ่นนี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นผลพลอยได้ละกันที่ในบางเกมก็เล่นได้ลื่นอ่านหน้าจอได้ดีหรือว่าในบางเกมเล่นพอถูๆไถๆไปได้นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสดีๆเดี๋ยวจะทำ realme 12 Plus ให้ดูนะครับสำหรับ Poco ก็รอกันอีกนิดนึงนะครับเพราะว่า test เกมค่อนข้างหนักมากนะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ realme 12 Pro Plus 5G นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมแบงค์เกมจ๋าทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับวันนี้หากมีข้อมูลใดผิดพลาดหรือว่าตกหล่นตรงไหนต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจะไปขอโทษสวัสดีครับ